กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม เรามาขุดคลองน้ำกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปก่อนนะครับผม ที่ผมได้พูดไปนะครับ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แต่ว่ามาเริ่มงานตอนบ่ายนะครับผม มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ คือว่า <laughs> มันมี ปูนนะครับผม น่าจะเป็นพื้นปูนเก่านะครับ น่าจะเป็นพื้นปูนเก่านะครับผม มาขวางทางนะครับ ขวางทางขุดนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย เพราะว่ามันปูนมันหนานะครับ ไม่รู้ว่า ปูนอะไรเหมือนกันนะครับผม เนี่ย แมคโครพังงาพยายามงัดอยู่นะครับ ยังงัดไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่ามันเป็น ก้อนปูนหรือว่ามันเป็นพื้นปูนเก่านะครับ ว่ามันจะเป็นอะไร เมื่อกี้มีการขยับเล็กน้อยนะครับ มีการขยับเล็กน้อย อ่า ขึ้นละ โอเค ก้อนปูนนะครับผม มันคือก้อนปูนเก่านะครับ ไม่รู้ว่าใครพี่เลนเอามาเทไว้ตรงนี้ การขุดก็ขุดความลึก ตัวนี้เท่าเดิมนะครับผม ความลึกเท่าเดิมนะครับ ทางนี้มันจะต่ำกว่านะครับผม ต่ำกว่าทางข้างบนนะครับ นะครับ นี่ทางคือทางข้างบนครับ นี่เบี่ยงออกมาเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ ทาง น้ำไหลตัวนี้ครับ จะต่ำกว่าทางข้างบนมากนะครับผม ก็เลยจะรู้สึกว่า มันจะ ลึกกว่านะครับผม แต่จริงๆระดับมันเท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้น ของสนาม บอลเล่นะครับผม เป็นพื้นของสนามบอลเล่นะครับ ปูนก็หนาระดับหนึ่งนะครับผม หนาระดับหนึ่งเลย ก็ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อยนะครับ เวลามีปูน ต้องได้งัดขึ้นนะครับ ใช้แมคโครงัด อากาศตอนบ่ายก็ค่อนข้างร้อนค่อนข้างร้อนนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนเลย ไม่อยากออกไป ตากแดดเลยนะครับ อากาศร้อนจริง คนขับก็คนเดิมครับ พี่เคของเรานะครับผม ลำบากนะครับ ลำบากงัดลำบากเลยครับ ว่าปูนพื้นปูนนี่มันหนามากนะครับผม ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย แต่ก็ หัวหน้าช่างนะครับผมเขาก็บอกให้ งัดขึ้นนะครับผมลองงัดดู แต่ว่ามัน ถ้า เคาะแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องทำครับ ให้คนขับได้ลองดูนะครับมันต้องทำนะครับผม ว่ามันจะออกหรือว่ามันจะแตกออกหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้า จะเคาะแบบนี้นะครับไม่มีวันออกแน่ๆ เพราะปูนมันหนานะครับจะมาเคาะแบบนี้มันก็ ลำบาก ถ้าไม่ใช้แยกก็จะมีอยู่วิธีเดียวนะครับต้องงัดขึ้น ต้องงัดขึ้นอย่างเดียวนะโอ้โห สะเทือนถึงอาคารเลยทีเดียว อืม โอ้โห ข้างล่าง เป็นพื้นปูนอีกแล้ว เหมือนกันเลย เป็นพื้นปูน เหมือนกันเลยนะครับ เป๊ะๆเลยเนี่ย ถ้าจะมาคอยงัดปูนแบบนี้ ลำบากแน่ๆ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นทางยาวเลย พื้นปูนทางยาวเลยเนี่ย ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ